เบื้องต้นนะครับเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ สังเกตเห็นว่าในหน้าแรกนะฮะเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะมีแถบที่เพื่อนๆควรจะให้ความสนใจกับในเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับ ส่วนแรกนะครับด้านบนก็จะเป็น ข้อมูลเป็นแบนเนอร์นะครับเป็นข่าวสารจากทางบริษัทฟินโก้ แจ้งให้ทราบนะครับในเรื่องของสินค้าที่มีการลดราคา มีรายละเอียดต่างๆ เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้ ในตัวสินค้าเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็น ปืนของเล่นเด็กไฟฟ้า ฉายเกล็ดเป็นลักษณะเป็นเกล็ดหิมะนะครับ ตัวนี้นะครับจากราคา 200 กว่าบาทนะครับก็ลดเหลือ 99 บาท อันนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ สิ่งที่เรา เข้ามาดูนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งปันได้นะครับ สามารถที่จะแชร์ ตัวสินค้าตัวนี้นะครับ ไปยัง LINE นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะส่งไปให้ใครนะครับหรือวิธีการก็คือเราสามารถที่จะกดคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาลิงก์เนี้ย เอาไปส่งต่อนะครับในทางอีเมลทาง LINE ทาง Facebook ได้หมดเลยนะครับ แถบต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของสินค้าใหม่นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีสินค้าที่ทางบริษัทฟินโก้นะครับได้มีการ อัพเข้ามานะครับในระบบ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ในช่วงหน้าสงกรานต์นะฮะหน้าร้อนนี่นะฮะเราหยุดอยู่กับบ้านกันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ สระว่ายน้ำเด็กนะครับ เป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็กๆนะครับ579 บาทนะครับ จากราคา 1,119 บาท ซื้อสินค้าตัวนี้นะฮะหรือว่าแนะนำต่อนะครับ เราก็จะได้รับส่วนแบ่งทางการตลาด 49.45 บาท ตัวนี้เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับ แถบเลื่อนดูได้ แถบในการแชร์นะครับ แชร์ไปยังเพื่อนๆเรานะครับ ถ้าเกิดว่ามีการซื้อตัวนี้นะฮะเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น 49 บาท กลับมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นรองเท้าสีสันหลากสีเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะ ดูรูปนะครับ ของสินค้าได้นะครับ ตัวนี้ มีรูปให้ดูได้นะครับ ตัวนี้ราคา 504 บาทนะครับ จากราคา 500โทษทีจากราคา 700 กว่าบาทนะครับ เราก็ได้ค่าการตลาด 40 บาท เราดูสินค้าตัวไหนถ้าเราชอบเราสามารถกด ตรงแถบด้านล่างนะครับ รายการโปรดได้ ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของสินค้าขายดีนะครับ กดเข้าไปดูตรงสินค้าขายดีก็ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นเจลลบรอยแผลเป็น นะครับ ตัวนี้ราคา 130 บาท จากราคาเต็ม 207 บาทนะครับ ได้ส่วนแบ่งการตลาด 6.50 บาทนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับว่าสินค้าแต่ละตัวนะฮะคอมมิชชั่นจะได้ไม่เหมือนกัน มาดูนาฬิกาบ้างนะครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับก็จะมีเป็น
依旧正常工作，
เรากด
完全不会进水，
ฟังเสียงได้ด้วยนะครับ
洗手、游泳、冷水沐浴完全没有问题。
นี่กันน้ำ สามารถกดดูได้
防刮、高硬度矿物质。
镜面，用刀来回刮磨，无任何刮伤。
เห็นไหมฮะนาฬิกา542 บาทนะครับจากราคา922 บาท
不掉色，将表盘在地面上来回摩擦，完全不会掉色。
สามารถกดแชร์ได้ กดแชร์ไปที่เฟซก็ได้นะครับแชร์ไปที่เฟซแล้วก็เขียนรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็
夜光。
โพสต์รูปสินค้าลงไปนะครับก็สามารถที่จะแชร์สินค้าได้เลยถ้าเกิดว่ามีใครหรือเพื่อนมาซื้อเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ แถบต่อไปที่จะแนะนำนะครับกัสโต้ตัวนี้นะฮะเป็นสินค้าสังเกตไหมฮะที่เขามีการ pre-order ขายสินค้ากันใน ไลฟ์ขายสินค้ากันนะครับในอินเทอร์เน็ตเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเราซื้อเป็นล็อตเป็น bulk ตัวนี้นะฮะเราก็ได้ส่วนลดราคาถูกอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ เป็น กางเกงยีนขาสั้นของ ผู้หญิงนะครับ50 ชิ้น เห็นไหมฮะ50 ชิ้นตัวนี้ราคา3407ลองคำนวณเลยนะฮะ3407หารด้วย50นะครับราคาตัวละ68 บาทนะฮะ68 บาทต่อตัวนะครับแล้วก็ไปไลฟ์สดหรือมาทำตลาดได้มาดูรายการอื่นบ้างนะครับสมมติผมจะไปดูรายการอย่างเช่นนาฬิกาผู้หญิงนะครับนาฬิกาชุดนี้นะครับ50 เรือนนะครับราคา 2,254 ผมลองคำนวณนะครับ 2,254 บาท หารด้วย50 เรือนนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับจะตกอยู่ที่เรือนละ45 บาทเท่านั้นเองเราก็มาขายเขาไลฟ์สดขายกันเรือนละ100เรือนละ99 บาท นะครับ เรามาดูกระเป๋าใบนี้บ้างนะครับกระเป๋าใบนี้นะฮะกระเป๋าสุดเก๋นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญฟรีชิปปิ้งด้วยนะครับกระเป๋านี้คือ100 ใบนะครับ ราคา 8,177 8177 นะครับหารด้วย100นะครับกระเป๋าใบนี้นะฮะแสนสวยนี้ราคาเหลือแค่ใบละ81 บาทเท่านั้นเองนะครับราคาที่เราจะทำตลาดได้ นะครับอันนี้เป็นช่องทางก็จะมีสินค้าหลากหลายมาดูเครื่องครัวบ้างนะครับเครื่องครัวตัวนี้เป็นชุดอะไรเอ่ยชุดหม้อนะฮะ เป็น3ชิ้น เหล็กไม่ติดเป็นเครื่องครัวหม้อปรับปรุงนะฮะตัวนี้10 ชุดนะครับ10 ชุดราคา1860นะครับ1860หารด้วย10ตกอยู่ชุดละ186 บาท3ชิ้น186 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นสินค้าที่ ขายเป็นลักษณะเป็น จำนวนเยอะนะฮะคือเราก็มาทำกำไรต่อยกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเราเคยซื้อ ในทีวีนะครับ ราคาตัวนี้นะฮะ ไม่ต่ำกว่า400 บาท300 บาทนะครับเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ 5,954 นะครับจำนวน5โทษทีนะฮะจำนวน100 ชุดนะครับ 5,954 หารด้วย 100 ตกอยู่เหลือนะครับชุดละ 59 บาท เรานำมาขายทำตลาดชุดละ 99 บาท เราก็ได้กำไรแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นสินค้าที่ขายเป็นชุดๆ หรือว่าเราซื้อปริมาณถ้าเป็นวอลลุ่มถ้าเราจะมาทำตลาดต่อนะฮะ อันนี้จะเป็นหมวดของกัตโต้นะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของสินค้าแนะนำนะครับ สินค้าแนะนำเป็นอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน สินค้าแนะนำตรงนี้นะครับด้านบนจะขึ้นเลยนะครับว่าคัดสรรโดยฟินโก้นะครับ บริษัทฟินโก้ได้เลือกสรรนะครับ สินค้าที่มีคุณภาพมาให้สมาชิกได้ช็อปกัน มาดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นตัวรองเท้านะครับ เป็นรองเท้ากีฬาแฟชั่นนะครับ ราคา 386 บาทนะครับ จากราคาปกติ 697 บาท ตรงนี้ถ้าเราแชร์ต่อหรือว่าเราซื้อนะครับ เราจะได้ส่วนลดค่าการตลาดหรือคอมมิชชั่น 77.38 บาทนะครับ ตรงเมนูแบ่งปันตรงนี้นะฮะ เราสามารถที่จะแชร์ได้ทั้ง LINE ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ไปนะครับ ส่งให้เพื่อนได้นะครับ ทุกช่องทาง มีสินค้าแนะนำให้เลือกหลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้อะไรบ้างนะฮะ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกช้อปปิ้งกันนะครับ อุปกรณ์ชาร์จก็มีนะครับที่ชาร์จ มีนาฬิกานะฮะตัวนี้ อย่างนาฬิกาตัวนี้นะครับผู้ชายของแท้สแตนเลสนะครับ นาฬิกาครอส ราคาจากนะครับราคาเต็ม 5,420 บาทนะครับ ราคาที่จัดโปรโมชั่นเหลือ 1,806 บาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกานะครับ สามารถที่จะแชร์ต่อได้นะครับ ได้รับคอมมิชชั่นด้วยนะครับนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ก็จะมีให้เลือกนะครับ แถบด้านนี้นะฮะเราก็สามารถกดดูได้นะครับ รองเท้ามีของผู้ชายมีผู้หญิง เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้อะไรบ้างที่กันจรไฟฟ้านะครับนิว265 บาทนะครับ จากราคา 428 บาท ถ้าเราขายสินค้าตัวนี้นะครับ เราจะได้คอมมิชชั่น 13 บาทนะครับ เห็นไหมฮะ แค่แชร์ต่อนะครับ หรือว่าเราซื้อเองก็ได้นะครับ โคมไฟนะ เครื่องซักผ้ามินิ โอ้ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ เครื่องกวาด
누구든 겪 어 야 알아.
นะฮะ ดูวิดีโอนะฮะ
뭐가 늦 고
เครื่องทำความสะอาดฝุ่นที่อยู่ตามใต้เตียงตามบ้านนะครับ
뭐가 빠 른 지 는 아 무도 정답
ราคา
이 아니야.
1,526 บาทนะครับ
했 어야 만
เหลือ 958 บาทเองนะครับ
했 던 일 들 후회 와 는 달라
แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเราซื้อก็ได้ส่วนลด 47 นะครับหรือว่าเราแชร์ต่อ
내 가 던 진 별
เราก็ได้ด้วยนะครับ
하 나
ได้
괜히 눈 물 나
คอมมิชชั่น 47 บาท
는 밤.
แล้วก็ด้านบนนะครับที่แถบเนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลด รูปภาพนะครับต่างๆลงมาเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของมือถือเราได้นะครับ เพื่อที่เราจะนำไปโพสต์ใน Facebook หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆได้นะครับเรากดบันทึกมันก็จะเราจะเลือกบันทึกเป็นรูปๆหรือบันทึกวิดีโอก็ได้นะครับหรือว่าเลือกทั้งหมดแล้วก็กดเลือกทั้งหมดตรงนี้นะฮะมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วบันทึกลงในโทรศัพท์เราแล้วเราก็เอารูปนี้ไปใช้ไปแชร์ต่อ นะครับได้รูปมาแล้วเราก็กดแชร์แล้วเราก็ส่งรูปนี้ไปโปรโมทในช่องทางต่างๆได้นะครับ มาดูส่วนที่อยากจะแนะนำทีมงานนะครับก็จะมาดูส่วนที่2ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นข่าวสารโทษทีเป็นข่าวสารที่จาก ฟินโก้แจ้งกับสมาชิกนะครับฟินโก้ก็แจ้งข่าวสารเรื่องการชำระเงินนะครับ ตอนนี้มีวิธีการชำระเงินอัตโนมัติมาเพิ่ม5รูปแบบด้วยการประกอบด้วยการชำระอัตโนมัติของธนาคารกรุงศรีธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพทั้งหมด4ธนาคารและการชำระ ผ่านร้านสะดวกซื้อบิ๊กซีนะครับซึ่งจะทำให้ สมาชิกได้รับความสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับสามารถที่แชร์ต่อนะครับเรื่องโปรโมชั่นต่างๆไปยังสื่อโซเชียลต่างๆให้เพื่อนเราได้นะครับตรงแถบที่2เนี่ยนะสำนักตรงนี้นะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่มีข้อมูลให้เราสามารถเข้ามาดูได้สินค้าถ้าแถบกลางเนี่ยนะฮะใหม่วันนี้ก็คือเหมือนว่าสินค้าใหม่ที่ทางฟินโก้ได้ ทำการเลือกเข้ามานะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับเป็นโดรนนะครับ 4K โดรนบินบังคับทางอากาศคลื่น4แกนรุ่น E68 การประมวลภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมถ่ายภาพทางอากาศได้360องศาเราสามารถแชร์ได้นะครับแชร์ต่อได้นะฮะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนเราได้นะครับ แถบที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ สินค้านะครับสินค้าตัวนี้นะฮะสินค้าที่เราจะแนะนำ สมาชิกหรือทีมงานต่อนะครับ กด5ดาวอ๋อเนี่ยออกมาตัวนี้จะเป็นชุดหูฟังนะฮะหูฟังบลูทูธไร้สายปุ่มกด899 บาทนะครับจากราคาอ๋อได้140 คะแนน เป็นสินค้าขายล่วงหน้าอันนี้ก็เป็นหมวดสินค้าต่างๆให้เราเลือกนะครับนี่ก็จะเป็นการแนะนำในเรื่องของ การใช้งานแอปพลิเคชัน Fingo จริงๆเราเลื่อนขึ้นไปนะครับก็จะมีประเภทต่างๆให้เราเลือกนะครับตรงนี้นะฮะ มีสินค้าขายดีมีประเภทสินค้าสมมุติประเภทสินค้า smart digital มาดูมีอะไรบ้าง smart digital มีอะไรบ้างนะตัวนี้มีกราฟิก smart เครือข่ายเป็นกล้องเลยนะฮะเป็นกล้องแบบtracking ตามนะครับ ราคา 2,092 บาทนะครับอันนี้คอมมิชชั่น 20 บาทมาดูมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้ 1,590 กว่าบาทนะครับเหลือ768 บาท นะครับก็ใช้ได้นะครับ จะเห็นว่าไหมฮะฟินโก้เราก็จะมีสินค้ามี ข้อมูลต่างๆที่ประชาสัมพันธ์แจ้งให้เราทราบทำให้เราสามารถทำตลาดได้อย่าง มีประสิทธิภาพเนี่ยผมเข้าไปดู ในเรื่องของตัวนี้นะฮะโดรนเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับตัวนี้โดรน4ใบพัดนะฮะ4แกน free shipping ด้วยนะครับ ถ้าเราชอบ สินค้าเราสามารถกดรูปหัวใจไว้ในรายการโปรดได้นะครับน่าสนใจตัวนี้นะฮะโดรน เห็นไหมฮะตัวนี้บังคับเราก็สามารถดูมอนิเตอร์ได้จากจอมือถือเราเลยนะครับ บังคับโดรนแล้วก็ถ่ายภาพ อันนี้รุ่นที่2นะฮะคนละรุ่นกับตัวแรกราคาสูงกว่านิดนึงสินค้าเยอะจริงนะฮะอันนี้คือ เราเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ที่มีสินค้ามากกว่า หมื่นรายการมีแม่และบุตรนะฮะมีบ้านอุปกรณ์การเรียนความสวยดูความสวยบ้างนะครับมีอะไรบ้างความสวย อันนี้ก็จะเป็นส่วนความสวยความงามนะครับ สินค้าจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะฮะอันนี้เป็นแฟชั่นกระเป๋ามีพวก อะไรต่างๆให้เราเลือกมากมายนะครับกระเป๋ามีแว่นตา สินค้าเพื่อคุณโดยเฉพาะไหมฮะหลากหลายมากเห็นไหมครับ มีตัวนี้ด้วยนะฮะตัวนี้สินค้าขายดี ลองดูดิ เขาบอกว่า หน้ากากภายนอก2แผ่นแผ่นมาร์คใช้แล้วทิ้ง50ชิ้นตัวนี้611บาทได้คอมมิชชั่นคืนมา36บาทนะหน้ากากถ้าก็เลื่อนดูได้นะครับ ชุดหน้ากาก มาดูตัวนี้ ลดราคานะครับหม้อหุงข้าวขนาดเล็กที่บ้านขนาด2ถึง5ลิตรหม้อข้าวราคา511บาท จากราคาเต็ม766นะครับตัวนี้ได้คอมมิชชั่น68บาทหม้อข้าว โอเคนะครับวันนี้ก็ แนะนำเรื่องของ ตัวแอปพลิเคชัน Fingo นะครับ เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี trick ดีๆข้อมูลดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกทราบอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ